เจ้า V-Cross ดีแม็ก หัวเดี่ยว 2020 กับการยก 6 นิ้วนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ เจ้า V-Cross ดีแม็ก หัวเดี่ยว 2020 กับการยก 6 นิ้วนะครับ สวยงามนะครับ fitment พอดีพอดีนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าคันนี้ ช่วงล่างจะเป็นอะไรบ้าง แล้วดูรอบๆว่ามันเป็นยังไงบ้างนะฮะ ก็ คันนี้เริ่มต้นด้วย จักรยาง ขนาด 35 นิ้ว ยาง cooper stt pro แม็ก เบสเล่ขนาด 16 นิ้วนะครับ ชุดยกเป็นของ unicorn นะฮะ ชุดยกเป็นของ unicorn Gen 3 นะครับตัวนี้ กันสะบัด เป็นของโรบัสนะฮะ ตัวนี้กันสะบัดชุดตัวนี้จะมาจับกับชุดแหลกของตัวรถนะฮะ รองรับ แม็กยางที่ใหญ่ขึ้นทำให้ พวงมาลัยคมขึ้นนิ่งขึ้นไม่สะบัดนะครับ ปีกนกของ sun ฮะ ช่วยปรับมุมองศาต่างๆ ขาดไม่ได้ครับโช้คอัพ หน้าหลังจากค่าย profender ตัวนี้เป็น OEM 2.5 Performance สามารถ ปรับได้ 8 ระดับ จากตัวถ้าลูกค้าใช้เองเลย ตัวนี้เนี่ยมีลูกสูบขนาดใหญ่ถึง 60 มิลนะฮะ ส่วนบันไดข้างนะครับ จากค่ายเปียกออฟโรด อาร์มหลังนะครับ ถูก modify ขึ้น โดยใช้ของ unicorn นะฮะ ถูก modify ขึ้นโดยใช้ของ unicorn ส่วนกันชนท้ายนะครับ กันชนท้ายตัวนี้ เป็นของเปียกออฟโรดนะครับเป็นของเปียกออฟโรดเช่นกัน มีไฟท้ายมาให้นะครับ มีไซเลี้ยวอ้อมข้างมาให้ ด้วยความที่สูงมากนะครับ เราก็เสริมด้วย บันไดทีสเต็ป บันไดทีสเต็ป รองรับน้ำหนักได้ถึง 150 กิโลนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านล่างกันบ้างครับ นี่ครับ ด้านหลังก็ถูก เซ็ตแหนบนุ่มนะครับ เป็นสเต็ปจากทางร้านเรา ก็ตัวนี้นะ ลด แหนบที่เป็น2แผ่นหนาๆลดเกิดความกระด้าง เราเซ็ตแหนบให้นุ่มได้ ด้วยการเป็นชุดคิดเอาแหนบแผ่น2ออก เปลี่ยนใส่แผ่น2กับแผ่น3เกิดความนุ่มนวลมากขึ้น ถูกคุมการทำงานของแหนบด้วยโช้คหลัง ของ Profender Bypass นะครับ ตัวนี้นี่เป็นโช้ครถแข่งสู่รถบ้าน มี compress 2 ท่อ ปรับได้อย่างละ 24 step rebound 1 ท่อ ปรับได้อย่าง 24 step เช่นกันนะครับ นุ่มนวลชวนฝันแน่นอน รถสูงสูงนุ่มได้นิ่งได้ครับ ก็ ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจ ยก 2 นิ้ว 4 นิ้ว 6 นิ้ว 10 นิ้ว ชุดแต่งออฟโรด ชุดยกออฟโรด ชุดช่วงล่าง suspension ต่างๆ ติดต่อได้โดยตรงเลยครับ ขอบคุณมากนะครับที่รับชม ขอบคุณครับ